สำหรับใครที่ต้องการเติม ยู ซี ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์มาที่ แอท gas top up อย่าลืมเครื่องหมาย แอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้มีกล่องสุ่มมาใหม่ ตอนแรกว่าจะปล่อยผ่านแล้วเว้ย เพราะว่ามันมีของที่แบบว่าไม่น่าสนใจแล้วก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะชุดนะ ชุดแดงสองชิ้น แล้วก็มีชุดน้องไก่นะคะ อันนี้คือเทียบได้นะ ก็ราคามันไม่แรง ก็เลยแบบว่าเออขอสุ่มสักหน่อยละกัน มันเป็นแบบลัคกี้นะคะ ไปลุย ประมาณสองร้อยไหม สองร้อยกล่อง ร้อยกล่องมันก็โอ้หัวหัวของชุดผู้หญิงมานะ ร้อยกล่องก็ สองพันเจ็ดร้อย ยู ซี นะ เห็นไหมราคามันไม่แรงเลย ห้าสิบ หกสิบ ในหัวของผู้ชายมา เจ็ดสิบ แปดสิบแล้ว อืม ชุดไก่ลัคกี้มานะฮะ เก้าสิบนะ หนึ่งร้อยผ่านไป ทุกคนเห็นหลอดลัคกี้ไหม ยิ่งมันเพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่าเต็มอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้ของตลอดเลยนะ มันจะเต็มแม็กอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ ค่าลัคกี้นะ ว้าว ชุดแดงมา โอ้ ชุดผู้หญิงนะคะ ไปต่อไปต่อ ยังขาดหัวไก่ยังไม่ได้นะ ลัคกี้น่าจะได้ นี่ไง ครบแล้วนะ ได้หมวกไก่ลัคกี้มาแล้ว ต่ออีกนิดนึง ยังไม่ครบสองร้อย ร้อยเก้าสิบ ได้ของหมดแล้ว จบเลยนะ ไปถึงสองร้อยกล่องนะคะ <laughs> โอเค ทุกคนก็ส่งไปประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย กว่า ยู ซี นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กล่องด้วยกัน ล้างกล่องเลย ไม่มีแต้มไก่ยัดเข้ามาเนาะ เสียดายอีกแล้ว ชุดก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไม่โดนใจเลย แต่ก็คืออยากได้ของแดง <laughs> เอ้ย ข้างหลังสวย สีข้างหลังสวยมาก ชุดน้องไก่นี่ก็กวนดีนะคะ ยังไงลองไปสุ่มกันดูนะ ของออกไม่ซ้ำเลยนะคะ กล่องนี้ หรือว่าใครได้ซ้ำก็มาคอมเมนต์บอกด้วยนะ เท่าที่ผ่านมาไม่เคยได้ซ้ำเลย แล้วก็พอค่าลัคกี้มันได้หรือว่าเต็มอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ของแน่ๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย